ครับสำหรับในแต่ละปีนะครับกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยก็จะได้รับมอบหมายให้เป็นเจ้าภาพในการจัดกิจกรรมในการส่งเสริมการขายผลิตภัณฑ์ชุมชน หรือที่เราเรียกว่า OTOP นั่นเองครับโดยมีทั้งในระดับประเทศแล้วก็กระจายไปในภูมิภาคต่างๆในวันนี้เนี่ยที่เรามาก็คือการให้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการจัดงาน OTOP ภูมิภาค ซึ่งแต่ละปีเนี่ยจะมีการจัดกระจายไปทุกภูมิภาค ปีนี้เองก็เช่นเดียวกันนะครับจากการที่รัฐบาลและกระทรวงมหาดไทยได้ ให้การสนับสนุนและส่งเสริมการผลิตผลิตภัณฑ์ชุมชน จากชุมชนต่างๆ ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย แน่นอนว่า ทางกระทรวงมหาดไทยกรมการพัฒนาชุมชนเองก็ต้องมีภารกิจในการส่งเสริมช่องทางการจัดจำหน่าย งาน OTOP ภูมิภาคในปีนี้เนี่ยจะจัดขึ้นทั้งสิ้น ห้า ครั้งนะครับ ซึ่งพิเศษกว่าปีก่อนๆที่จะจัด สี่ ครั้ง ปีนี้ได้ ได้เราได้รับความสนับสนุนจากรัฐบาล และก็กระทรวงมหาดไทยเนี่ยจัดสรรงบประมาณเพิ่มเติมมาให้สามารถจัดได้ ห้า ครั้ง โดยจะเริ่มจัดตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาพันธ์ไปจนถึงต้นเดือนพฤษภาคมนะครับ เริ่มตั้งแต่ครั้งแรกจะจัดที่จังหวัดอุดรธานี หลังจากนั้นก็จะลงใต้ไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราช แล้วก็ ขึ้นเหนืออีกนะครับไปที่จังหวัดเชียงใหม่ กลับมาที่อีสานก็คือบุรีรัมย์แล้วมาปิดท้ายในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยในแต่ละครั้งเนี่ยจะจัดทั้งสิ้น เจ็ด วันนะครับ ในแต่ละครั้งจะจัด กิจกรรมขายทั้งสิ้น เจ็ด วัน ในแต่ละครั้งที่ไปจัดเองก็เช่นเดียวกันนะครับ จะมีสินค้าเนี่ยจำนวนบูธเนี่ยมากกว่า สามร้อย ผลิตภัณฑ์ ไปจำหน่ายให้แก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ดำเนินการ ที่ไปจัดนะครับ ในแต่ละการจัดแต่ละครั้งนี่ก็จะมีครบถ้วนครับ มีทั้งศิลปินดารานักร้องที่ไปให้ความสนุกสนานเพลิดเพลินกับผู้ร่วมกิจกรรม มีการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชน ไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้ OTOP ชวนชิมนะครับ มีการแสดงนะครับภูมิปัญญาในการผลิตผลิตภัณฑ์ชุมชนจากศิลปิน OTOP เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่ไปเนี่ยไม่ใช่ไปขายไปซื้ออย่างเดียว ยังมีการไปหาความรู้เพิ่มเติมในเรื่องของการผลิตผลิตภัณฑ์จากภูมิปัญญา และก็วัตถุดิบที่เกิดขึ้นในท้องถิ่นครับ ซึ่งจะสามารถทั้งสร้างรายได้ และสร้างแรงบันดาลใจในการประกอบอาชีพให้แก่พี่น้องประชาชนชาวไทย ภายใต้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงครับ